มาดูเรื่องของสถานการณ์โรคแอนแทรกซ์นะครับคุณผู้ชมทางกรมควบคุมโรคยังคงเดินหน้าเฝ้าระวังโรคแอนแทรกซ์อย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจะยังคงที่รายเดียวตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ไม่มีเพิ่มแต่ว่ากลุ่มเสี่ยงสัมผัสสัตว์เนี่ยพบเพิ่มอีก15รายและทางกรมควบคุมโรคก็พร้อมทำงานร่วมกับกรมปศุสัตว์ในการควบคุมโรคตามแนวชายแดนครับ แพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคได้กล่าวถึงสถานการณ์โรคแอนแทรกซ์ในจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ตอนปลายเดือนเมษายนจนถึงตอนนี้นะครับพบผู้ป่วยยืนยัน4รายเสียชีวิต1รายส่วนผู้สัมผัส610รายเนี่ยไม่พบติดเชื้อเพิ่มเติมแต่อย่างใดขณะเดียวกันยังพบผู้มีประวัติสัมผัสสัตว์ป่วยในจังหวัดอื่นอีก15รายแต่ว่าก็ตรวจแล้วไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันนะครับขณะที่กรมปศุสัตว์กำลังเฝ้าระวังวัว123ตัวที่มีความเสี่ยงซึ่งจากการตรวจโรคก็ยังไม่ได้พบเชื้อแอนแทรกซ์เช่นกันได้ให้ยาปฏิชีวนะวัวไว้แล้วแล้วก็ควบคุมพื้นที่บริเวณโรงชำแหละสัตว์ด้วย นอกจากนี้ได้ตั้งจุดตรวจที่ด่านควบคุมโรคสัตว์ตามแนวชายแดนและแจ้งเกษตรกรเรื่องมาตรการเฝ้าระวังต่างๆครับ คุณหมอยังได้ย้ำนะครับว่าแอนแทรกซ์เนี่ยเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนเท่านั้นนะครับไม่มีการติดจากคนสู่คนนะอย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้ผู้ที่ทำงานในฟาร์มปศุสัตว์ต้องระมัดระวังครับถ้าหากว่าพบมีอาการทางผิวหนังคือมันจะเป็นแผลดำลักษณะเหมือนบุหรี่จี้ครับ หรือว่ามีอาการทางเดินอาหารระบบทางเดินหายใจแล้วมีประวัติไปสัมผัสสัตว์ร่วมด้วยเนี่ยรีบไปแจ้งปศุสัตว์แล้วรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับ จากแอนแทรกซ์มาดูโรคที่ตอนนี้หลายคนกำลังเป็นห่วงสถานการณ์ก็คือไข้หวัดใหญ่ครับข้อมูลตั้งแต่มกราคมถึงล่าสุดกลางเดือนพฤษภาคม 14 พฤษภาคม 2568 เนี่ยพบผู้ป่วยสะสม 328,103 รายส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆนะครับอายุระหว่าง 5-9 ปีมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 33 รายส่วนใหญ่ผู้เสียชีวิตจะเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ไม่ได้รับวัคซีนครับสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่ที่พบก็จะเป็น H1N1 H3N1 แล้วก็ H3N2 นะครับทั้งนี้ยังคงเน้นกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้มีโรคประจำตัวแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ปีว่าควรจะต้องเข้ารับวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ครับ จากไข้หวัดใหญ่มาดูสถานการณ์โควิด -19 นะครับตั้งแต่ขึ้นปีนี้มา 1 มกราคมถึงวันนี้ 14 พฤษภาคมมีผู้ป่วยโควิด -19 แล้ว 71,061 รายเสียชีวิตไป 19 รายส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุที่มีประวัติทางเดินหายใจ ในภาพรวมประชาชนส่วนใหญ่ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังมียารักษาที่มีประสิทธิภาพดังนั้นตอนนี้การฉีดวัคซีนยังไม่มีความจำเป็นนะครับแต่สิ่งที่แนะนำเลยก็คือเรื่องของการป้องกันตนเองด้วยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องล้างมือให้สะอาดบ่อยๆด้วยครับ